วันนี้นะครับเป็นการ warm up ชะชะชาในวันที่ สี่ มีนาคมครับ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ สามารถเคาะสนิมนะครับ กลับมาเต้นลีลาศโดยไม่ลืมนะครับ ดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะมากครับ ดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะมาก มีความมั่นใจนะครับ มีความพร้อมเพรียงแล้วก็ท่าสั่งงามนะครับ เป็นการจัดระเบียบท่าได้ดีมากเลยครับ จังหวะแม่นท่าแม่นนะครับ ความมั่นใจแม่นครับ โอเค พี่สุคุณนี้ครับ โอเค คุณนาคนสวยครับ พี่เอียด พี่ลิงคุณนีครับ พี่แอด พี่จินตลาครับ สู้ๆนะครับ เก่งขึ้นเยอะเลยแต่ละท่าน เก่งมากคนนี้ดีขึ้นครับ อาจารย์ต้อยอาจารย์มณีครับ พี่รัฐอาจารย์ประมูลครับผมรอยยิ้มทรงพลังมากครับ พี่นีครับกับพี่นีครับ พี่ดาวกับพี่ดาครับ จีคนเก่งครับ อาจารย์นาฏพักก่อนนะครับ พักก่อนพักก่อนครับถูกต้องอาจารย์นาฏถูกแล้วทำถูกแล้วครับ ท่านอาจารย์เย็นจิตครับ กับพี่ศรีครับผม เก่งมากครับ เก่งมาก perfect ครับ สวยครับ น่ารักครับน่ารัก สุดยอดครับสุดยอด perfect จุดโยกไปได้เลยครับน่ารักครับ เก่งมากครับ เห็นแล้วเป็นปลื้มมากนะครับเทรนเนอร์เห็นศักยภาพของชมรมสมาชิกทุกท่านนะครับ ทำได้ดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะมากครับทุกท่านมีความมั่นใจแล้วก็สเต็ปถูกจังหวะถูกแล้วก็การใส่ลายมือชัดเจนมากครับ ภูมิใจครับภูมิใจมาก แต่ท่านศักยภาพดีขึ้นเยอะเลยครับซึ่งเป็นจังหวะที่ยากแล้วก็ท่าแม่บทด้วยครับ สุดยอดครับสุดยอด เพื่อเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับลงตัวมากครับ perfect ครับ นะครับตอนนี้ผู้หญิงก็จะเริ่มเกาะสถานการณ์ติดกับผู้ชายแล้วนะครับ เต้นให้จบเพลงนะครับเดี๋ยวขออีกหน้าหนึ่ง เก่งแล้วครับเก่งแล้วผิดพลาดเล็กน้อยไม่เป็นไรครับต่อก็ติดทันแต่ท่านเก่งนะครับปรับได้ทัน อาจารย์ต้อยเก่งมากครับปรับได้ทันได้เร็วด้วยครับ พลาดนิดเดียวครับปรับทันเก่งมาก ยอดเยี่ยมครับพร้อมเพรียงพรึบเลย perfect ครับ อดทนนิดนะครับได้ภาพที่สวยแล้วครับ พร้อมเพรียงครับสวยงามผู้หญิงผู้ชาย สวยครับ สวยครับผู้ชายผู้หญิงสวยครับ สวยมากครับสวยมาก จิกจิกจิกกลับฐานกลับฐานสลับกลับฐานสลับ สลับกลับฐาน โอเคเขาอีกหนึ่งหน้าครับอีกหน้าอีกหนึ่งหน้าครับจบเลย